สวัสดีค่ะ ชื่อศิลปศรเอี่ยมทรัพย์นะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าตะวันค่ะ เป็น SF Entertainment ประจำจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ วันนี้หนูก็จะมาพูดถึง Key Success นะคะ ในการขาย Entertainment SIM ค่ะ ค่ะ ข้อที่ 1 เลยนะคะ ก็คือ first impression ค่ะ ก็คือเราเนี่ยเข้าไปหาลูกค้าด้วยรอยยิ้ม แนะนำตัวนะคะ ว่าเราเป็นใครมาจากไหน แล้วก็สวมบทพนักงานทุกครั้งด้วยค่ะ เพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกสบายใจ รู้สึกดี และก็อยากที่จะพูดคุยกับเราต่อค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ ก็คือรู้จักลูกค้าค่ะ เราต้องรู้ก่อนว่าเขาเนี่ยมีไลฟ์สไตล์เป็นแบบไหนนะคะ ใช้อินเทอร์เน็ตประมาณเท่าไหร่ โทรเท่าไหร่ ดูหนังฟังเพลง ดูกีฬาหรือเปล่า ใช้ค่ายไหนอยู่ เพื่อที่จะนำมาเปรียบเทียบต่อไปค่ะ เรามาต่อกันที่ข้อต่อไปนะคะ นั่นก็คือข้อที่ 3 ค่ะ เป็นการนำเสนอสินค้าพร้อมกับเปรียบเทียบสิ่งที่ดีกว่าไปในตัวค่ะ จุดเด่นที่เหนือกว่าของกล่องเรานะคะ นั่นก็คือกล่องของเราเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้ทุกเครือข่ายนะคะ ลูกค้าสามารถพกพาออกไปดูข้างนอกไปดูที่ไหนก็ได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ กล่องของเราเนี่ยยังเป็นกล่อง Android แท้ สามารถโหลดแอปเพิ่มเติมได้ ไม่ว่าจะเป็นดูหนังฟังเพลงเล่นเกมก็ได้ด้วยนะคะ และก็ของเราเนี่ยไม่ต้องเข้า YouTube ผ่าน Chrome นะคะ สิ่งสำคัญมากๆเลยค่ะสำหรับคอบอลห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่ากล่อง True ID ของเราเนี่ยสามารถรับชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะคะ สดครบทุกแมตช์เลยค่ะ สุดท้ายนะคะ ข้อที่ 4 เป็นการปิดการขายค่ะ โดยที่เราเนี่ยจะมอบสิทธิพิเศษพร้อมกับการบริการแบบ one stop service นะคะ โดยการแถม True Vision Now พร้อมกับ True ID Plus นาน 3 เดือนนะคะ มูลค่ารวม 714 บาท เพื่อให้คุณลูกค้าเนี่ยสามารถเต็มอิ่มกับความบันเทิงได้มากยิ่งขึ้นเลยนะคะ ในส่วนของการบริการแบบ one stop service นะคะ เราเนี่ยทำให้กับลูกค้านะคะ ต้นจนจบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการย้ายค่าย เปิดเบอร์ใหม่ เซ็ตกล่อง ส่งมอบกล่องให้กับคุณลูกค้าโดยตรง และหากคุณลูกค้ามีปัญหาการใช้งานหลังการขายนะคะ สามารถติดต่อกับทางเราได้ตลอดเวลาเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือ Key Success นะคะของตะวันในการขาย Entertainment SIM ค่ะ ขอบคุณที่รับชมมากๆนะคะ